จากหัวคนใส่หมวกป้องกันโควิด
เออ ก็ต้องป้องกันได้นิดหน่อย ไม่ไม่เป็นหวัดไง ไม่เป็นหวัดก็ไม่ต้องไปหาหมอ ให้ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเห็นไหม เรากินแบบอยู่ได้ ใส่กระเทียมเยอะๆหอมดี เราปลูกเอง
ได้เยอะไหมปีนี้กระเทียม
เยอะสิ พอแบ่งเขาได้หลายคนอยู่ <laughs> ได้ ครบยังไม่ครบดีเท่าไหร่
แล้วเหลือไว้ทำพันธุ์ไหม
เหลือสิ ปลูก ปีนี้จะไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะ ปีนี้จะใส่แต่ปุ๋ยหมักนี่แหละ เพราะว่าหมักไว้แล้ว ปลูกถั่วในตรงที่จะปลูกแล้วด้วย ปลูกถั่วสองรอบแล้วนั่นน่ะ
อืม
โอ้หนูมันมัน กัดดอกดาวเรืองไว้ใต้กอตะไคร้น่ะเต็มเลย อืม
มันกินทอดดอกดาวเรืองอะ
มันเหมือนว่า มันไม่กินอะมันกัดไปกองเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เป็นกองกอง
มันกินข้างในเกสรไหมพิมพ์ตรงข้างในอะ
สงสัย อืมไม่รู้น่ะ เป็นกองกองเลยจะมันกินได้เหรอ อืมน่าแปลก
เอา ไม่เป็นไรจะกินไม่ได้หรอมันก็เป็นหนู
ใส่พริกไทยไปก่อน แต่ไม่เป็นไร ของเราไม่ต้องซื้อเนาะ
ก็เห็นแม่ไม่กินก็เลยไม่อยากซื้อมา นานๆกินก็ได้หรือ ทำเป็นลูกชิ้นเนื้อไง
พอแล้วมั้ง
อ้าวใช้ได้ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวช่วยยายทำกับข้าวอีกแล้วเตรียมจะกระโดดละ แน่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 อย่านะอย่ากินหมูยายนะ
จะเจ็บคอ
ยายมาวนหมู
โอ๊ยเดี๋ยวลงไป
มาวนหมูยายอีกแล้ว
ลงไป ลงไป
ไม่ลงเหมือน
อ่าใส่น้ำลงไป ต้องใส่เยอะหรอกเราต้มไม่เยอะอ่านี่ใส่คนอร์ไปหนึ่งอัน เกลือนิดนึง มือก็ล้างสะอาดแล้วแหละ ก่อนทำอาหารต้องล้างมือให้สะอาด อืม ไม่ต้องเติมเลยนะเนี่ย
อืม <laughs> จะบอกว่าฝีมือ
ไม่รู้สิมันมันพอดีแล้วว่ะเอ้า เดี๋ยวช้อนคนละคัน ช่วงนี้โควิดเขาห้ามกิน อ้าว ลองสิ ให้มันเดือดสักแป๊บนึงก่อน
อืม
เกือบเค็มเลย
อืมเกือบเค็มเลยยาย
นั่นน่ะสิ
สดได้ไหมเนี่ยไตวายแล้วเนี่ย
อืมอย่าขาด ใส่ผักชีหลายๆหอมดิ ทำแบบบ้านๆเนาะ ต้มจืดบ้านๆ ต้มจืด บ้านๆเออ
น้ำไม่มีเลยอะต้มจืด
จะกินน้ำมันหรือก็ไม่ได้กินน้ำมันพอน้อย
ยายไม่ซดน้ำเหรอต้มจืด
อืม ไม่ เขาบอกว่าอะไรนะ เครื่องปรุงทุกอย่างมันโซเดียมมันมากหมอเขาบอกว่าเป็นโรคอย่างนี้เขาห้ามกิน น้ำซุปอืมอืม
พอแล้วมั้ง ปฏิทบ